โหงพยาบาท แม้ยามนี้จะเป็นเวลาบ่าย บนท้องฟ้ายังปรากฏแสงแดดแผดจ้าจนอากาศร้อนอบอ้าวราวกับเตาไฟ หากท้องทุ่งที่รายล้อมอยู่รอบลานดินกว้างใหญ่ในอาณาเขตของวัดโคก กลับคลาคล่ำไปด้วยฝูงชนที่พากันมาเฝ้ารอดูพิธีประหารชีวิตนักโทษ ซึ่งไม่ใครจะเกิดขึ้นบ่อยนักในหลายปีที่ผ่านมา วันนี้มีกุดหัวใครกันดูวะอีจิก ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ดังเซ็งแซ่อยู่เป็นระยะระยะ จู่ๆชายชราร่างสูงคนหนึ่งซึ่งเดินแทรกเข้ามาใกล้ก็เอ่ยถามกับหญิงร่างท้วมวัยกลางคนที่ดูจะมีความสนิทสนมกันอยู่บ้าง อ้าวลุงมีไปอยู่ถึงไหนเล่า ก็ไอ้เกลี้ยงโจรที่มันขึ้นเรือนออกหลวงเมธีนั่นอย่างไร อีจิกว่า โอ้ยกูจะไปรู้เหรอเพิ่งจะเข้าพระนครมาได้สองวัน อ๋อ มีหน้าล่ะ ก็ว่าหายหน้าหายตาไปเสียเป็นเดือน แล้วไอ้มากลูกชายลุงล่ะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้บ้างดอกหรือเรื่องน่ะออกจะร่ำลือกันไปทั้งเมือง โอ้ยหน้ามันกูยังไม่ทันเห็น เพลานี้ก็ไม่รู้ว่าไปเที่ยวกัดปลาตีไก่อยู่บางไหน อ้าวไหนๆว่ามาแล้วมึงก็ลองว่าต่อไปที ไอ้มีบ่นงึมงำ อีจิกจึงเริ่มเล่าถึงเหตุการณ์อันเป็นข่าวคลึกโครมที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อไอ้เกลี้ยงโจรใบ้ผู้เคยเป็นไพร่ในสังกัดของออกหลวงเมธีศรีสุภลักษณ์ขุนนางเก่าแก่ซึ่งเป็นที่รู้จักนับหน้าถือตาอยู่ไม่น้อยทั้งในฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี อาศัยช่วงเวลาที่ออกหลวงเมธีพาทาสชายส่วนใหญ่ไปทำราชการยังมณฑลนครชัยศรี บุกปล้นเรือนยังอุกอาจ ความในคืนนั้นนอกจากไอ้เกลี้ยงจะลงมือฆ่าไอ้มันทาสชายไปคนหนึ่งแล้ว มันยังพยายามที่จะเข้าไปกระทำชำเราบุตรีของออกหลวงเมธีถึงในห้องนอนอีกด้วย ดีแต่ว่าบรรดาทาสที่ยังเหลืออยู่ในเรือนพอได้รู้สติ จึงช่วยกันล้อมจับและนำส่งไปยังกรมพระนครบาลเสียก่อน ครั้นตลาการไต่สวนในชั้นศาลจนแล้วเสร็จเห็นว่าไอ้เกลี้ยงเคยอยู่ในสังกัดของออกหลวงเมธีทว่ายังไม่รู้จักผิดชอบกลับกระทำการคิดคดต่อผู้เป็นมูลนายมาแต่เดิมก่อคดีชั่วช้าและโหดเหี้ยม จึงพิพากษาให้ประหารชีวิตตายตกตามไอ้มั่นไปเสีย นั่นยังไงมากันแล้ว เสียงใครคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไม่ห่างจากคนทั้งสองพูดขึ้น ทำให้อีจิและไอ้มีหยุดพูดคุยแล้วหันไปมองตาม ในเวลาเดียวกันนั้นเสียงจอกแจกจอแจที่ดังอยู่ทั่วบริเวณก็พลอยเงียบหายไปเป็นปลิดทิ้ง ทุกสายตาต่างจ้องมองด้วยความสนอกสนใจไปยังขบวนของพระธรรมรงค์และเจ้าพนักงานกรมพระนครบาลซึ่งนำตัวนักโทษเดินทางมาแต่ไกล เมื่อขบวนเดินผ่านมาถึงทุกคนจึงได้เห็นว่าร่างกายและใบหน้าของผู้ต้องโทษประหารเต็มไปด้วยร่องรอยฟกช้ำที่ยังไม่หายดี เนื้อตัวของไอ้เกลี้ยงผายผอมผมเผ้ากระเซาะกระเซิงอยู่ในสภาพถูกจำทั้งมือและเท้าด้วยตรวนเหล็กล่ามโซ่ ที่คอผูกไม้ไผ่ลำยาวมัดกระนาบอยู่ทั้งสองข้าง มีแท่งไม้สั้นๆค้ำอยู่ระหว่างไม้ไผ่ทั้งสองลำ บริเวณใต้คางและท้ายทอยพอให้หายใจออก แต่ไม่สามารถมุดศีรษะหนีออกไปได้ ขณะเดียวกันเจ้าพนักงานที่หามลำไม้ไผ่อยู่ด้านหัวท้ายก็คอยบังคับให้มันเดินไปตามทางกระทั่งถึงกลางลาน หลังจากเจ้าพนักงานพาตัวไอ้เกลี้ยงลงไปนั่งเหยียดขากับพื้นก็ถอดคือลำไม้ไผ่ออก จับให้มันพิงกับหลักประหารที่ทำจากไม้สองท่อนมัดเป็นรูปกากบาทสูงแค่กลางหลัง แล้วใช้เชือกฝ้ายหนาพันต้นแขนทั้งสองข้างของมันเข้ากับท่อนไม้ในแนวขวาง นำดอกไม้ธูปเทียนใส่มือไอ้เกลี้ยง มัดฝ้ายให้พนมไว้ ก่อนจะนิมนต์พระภิกษุรูปหนึ่งมานั่งเทศนาอยู่เบื้องหน้า แม้ไอ้เกลี้ยงจะไม่แสดงอาการฮึดฮัดขัดขืนใดๆ แต่สายตาแข็งกร้าวของมันกลับจ้องมองพื้นดินนิ่ง กัดริมฝีปากแน่นจนเห็นเลือดไหลซึมออกมา เหมือนกับว่ามีความคับแค้นที่ไม่อาจบอกใครได้สุมอยู่จนเต็มอก กระทั่งพระภิกษุรูปนั้นเทศนาจบจึงลุกไป พื้นที่ส่วนหนึ่งบริเวณหลังลานประหารซึ่งถูกขึงเชือกเอาไว้ไม่ให้ใครเฉียดเข้าใกล้ ถูกจัดสร้างเป็นซุ้ม โดยใช้โครงไม้มัดติดกันเป็นรูปประตูปักแน่นลงไปในดิน แล้วนำกิ่งไม้ใบหญ้ามาผูกสะจนเต็มมองไม่เห็นทางผ่าน เรียกว่าประตูป่า หลังประตูนั้นเป็นซุ้มรอของเพชฌฆาตจำนวนสองคน ซึ่งเดินรั้งท้ายขบวนมาด้วยแต่แรก ตอนนี้กำลังนั่งคุกเข่าภาวนาคาถา ทำน้ำมนต์ประพรมพื้นดินเพื่อสะกดอาคมในตัวนักโทษ ขับไล่เคราะห์เสนียดจันไร รวมถึงดวงวิญญาณผีตายโหงในบริเวณนั้นไม่ให้เข้ามารบกวนพิธีประหารชีวิต พอได้ฤกษ์เพชฌฆาตก็กุมดาบหัวตัดซึ่งมีลักษณะคล้ายมีดพระเล่มยาวๆก้าวออกมาจากประตูทีละคน ทั้งคู่คาดมงคลศีรษะแต่งกายด้วยผ้านุ่งสีแดงสดถกสูงขึ้นมาเหนือเข่าให้ทะมัดทะแมงกว่าโจงกระเบนปกติ อย่างที่เรียกกันว่าถกเขมร สวมเสื้อยันแขนกุดอวดรอยสักบนหน้าอกเป็นอักขระลายพร้อยดูน่าเกรงขาม เมื่อเดินมาถึงตัวไอ้เกลี้ยงหนึ่งในจำนวนนั้นก็ทำการผูกตาให้มัน ก่อนจะพากันนั่งลงพนมมือเยื้องอยู่เบื้องหน้าทั้งสองฝั่งซ้ายขวา ไอ้เกลี้ยง กูกับมึงไม่ได้มีความแค้นอันใดต่อกัน วันนี้กูต้องกุดหัวมึงก็เพราะหน้าที่ มึงจงอโหสิกรรมแก่กูอย่าได้ผูกพยาบาทให้เป็นบาปเป็นกรรมต่อไปเลย เพชฌฆาตดาบหนึ่งกล่าวขออโหสิกรรมแล้วก้มลงกราบพร้อมกับวางพวงมาลัยไว้บนตรวนที่ข้อเท้าของไอ้เกลี้ยง เอาดินเหนียวปั้นเป็นก้อนเล็กๆอุดหูมันเอาไว้ไม่ให้ได้ยินเสียงใดๆอีก ทันใดนั้นครูปี่ประจำพิธีก็เป่าขึ้นเป็นทำนองไหว้ครูเสียงดังโหยหวน เป็นสัญญาณให้เพชฌฆาตทั้งสองคน ยกดาบไหว้จรดหน้าผากแล้วลุกขึ้นไล่รำไปตามจังหวะอย่างเชื่องช้า มือหนึ่งวาดมือหนึ่งกวัดแกว่งดาบจ้วงแทงไปในอากาศ เท้าหนึ่งก้าวอีกเท้าขยับเข้าชิด ยกสลับไปมา ขณะเดียวกันก็ค่อยๆเดินเวียนไปทางทิศอุตรวัต ให้ตัวนักโทษอยู่ทางซ้ายมือตามธรรมเนียมพิธีอันเป็นอวมงคล เมื่อเพชฌฆาตดาบสองร่ายรำอยู่สองรอบจนกลับมายังเบื้องหน้าไอ้เกลี้ยงอีกครั้ง เสียงปี่ที่เร้าจังหวะขึ้นเป็นลำดับก็โอดกระชั้น ประจวบกับเพชฌฆาตดาบหนึ่งก็กำลังร่ายรำไปทางด้านหลังหลักประหารอย่างพอเหมาะพอเจาะ ในเวลาเดียวกัน บรรยากาศท่ามกลางฝูงชนที่รายล้อมอยู่รอบลานดินก็ตกอยู่ในความเงียบสงัด แทบทุกคนต่างพร้อมใจกันกลั้นลมหายใจ ด้วยรู้ดีว่ากำลังจะเข้าสู่วินาทีสำคัญของพิธีประหารชีวิต มีเพียงเสียงปี่ที่ยังโหยหวนชวนให้ขนลุก จู่ๆดวงตาของเพชฌฆาตดาบหนึ่งก็เบิกกว้างอย่างดุดัน ปากที่เผยอออกจนมองเห็นฟันซึ่งกัดกันแน่นก็เน้นบ่งบอกว่ากำลังตั้งสติมั่น แล้วเงื้อดาบหัวตัดในมือจนสุดแขนก่อนจะฟันลงไปที่ต้นคอไอ้เกลี้ยงอย่างรวดเร็ว เสียงคมดาบตัดผ่านเนื้อหนังและกระดูกต้นคอไอ้เกลี้ยงดังฉับ ศีรษะของมันก็ตกพับลงไปห้อยร่องแรงอยู่ที่อก พร้อมกับเลือดสีแดงฉานที่พุ่งกระฉูดจากรอยตัดบนลำคอราวกับน้ำพุ หญิงชาวบ้านและชายขวัญอ่อนหลายคนต่างพากันปิดตาอุทานและร่ำร้องด้วยความหวาดเสียว เพชฌฆาตดาบสองเห็นว่าคอไอ้เกลี้ยงยังไม่หลุดจากร่าง จึงรีบเดินเข้าไปจิกผมบนศีรษะของมันยกขึ้นดู เห็นว่าที่ลำคอส่วนหน้าบริเวณลูกกระเดือกยังมีผิวหนังและกล้ามเนื้อที่ยังเชื่อมกันอยู่ จึงใช้ดาบในมือปาดให้ขาดจากกัน ภาพเลือดที่กระเซ็นจนเปรอะเปื้อนไปทั่วแขนและมือของเพชฌฆาตดาบสองทำให้ผู้คนที่มุงดูอยู่อย่างน้อยคนหรือสองคนถึงกับหน้ามืดเป็นลมล้มไป ศีรษะไอ้เกลี้ยงถูกนำไปตั้งไว้ที่ปลายเท้าศพ รอจนเลือดที่คอไหลจนเกือบจะหมดแล้ว เพชฌฆาตทั้งคู่ก็ช่วยกันแก้พันธนาการให้กับศพของไอ้เกลี้ยง แล้วนำร่างไร้ศีรษะนอนราบลงกับพื้น ยกมือไหว้ขอขมาอีกครั้ง จากนั้นเพชฌฆาตคนหนึ่งก็ได้จัดการสับส้นเท้าศพ หักนิ้วหัวแม่มือเพื่อรูดเอาตรวนเหล็กออก คนที่เหลือก็เอามีดสั้นกรีดหน้าท้องควักเอาตับไตไส้พุงของศพออกมากองไว้ กลิ่นคาวเลือดเหม็นคละคลุ้งที่โชยไปตามลมส่งผลให้หลายคนเกิดอาการคลื่นเหียน บ้างก็ส่งเสียงขย้อน ทำท่าจะอาเจียน ถึงตอนนี้ฝูงชนส่วนใหญ่เริ่มแยกย้ายทยอยกันเดินกลับ คงเหลือคนใจกล้าและพวกนักเลงสุรานักเลงถั่วโปที่ยังนึกสนุกยืนสังเกตการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่สองสามกลุ่ม กระนั้นก็ยังหลับตาปีเมื่อเห็นเพชฌฆาตทั้งสองช่วยกันสับข้อต่อแขนขาของศพให้ขาดเป็นชิ้นๆเพื่อโยนเป็นทานให้แร้งกามาจิกกินต่อไป หลังจากผู้แทนพระองค์จากกรมพระธรรมนูญเดินทางกลับไปแล้ว เพชฌฆาตดาบสองจึงอุ้มศีรษะไอ้เกลี้ยงขึ้นจากพื้น และปลดผ้าปิดตาออก เตรียมจะนำไปเสียบไม้ตั้งประจานไว้ไม่ให้ผู้คนเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แต่จู่ๆศีรษะไอ้เกลี้ยงก็หลุดจากมือของเพชฌฆาตคนนั้นแล้วกลิ้งหลุนๆไปหยุดอยู่เบื้องหน้ากลุ่มนักเลงสุราที่ยืนอยู่ใกล้ลานประหารที่สุด
เฮ้ยโอ้ย
นักเลงแต่ละคนต่างกระโจนหนีด้วยความตกใจกลัว บ้างก็ล้มก้นจ้ำเบ้า เมื่อเห็นว่าดวงตาที่ยังเหลือกโพลงของไอ้เกลี้ยงกำลังกลอกไปมา มิหนำซ้ำปากของมันก็แสยะยิ้มมองเห็นฟันซี่ดำๆอันเกิดจากคราบหมากที่สะสมอยู่เป็นแรมปี
โอ้ย ผีหลอกกูแล้ว ผีหลอกกู
เพียงเท่านั้นเอง ผู้คนที่เหลืออยู่ต่างก็พากันแหกปากร้องไปพลางวิ่งหนีไปพลาง จนล้มลุกคลุกคลานกันเป็นแถบๆเหลืออยู่ก็เพียงแต่เพชฌฆาตทั้งสองคน และเจ้าพนักงานกรมพระนครบาลซึ่งคอยดูแลพิธีการจนกว่าจะจบสิ้น ไอ้นี่ต่อไปคงจะเฮี้ยนเอาการแม้แต่คราวกุดหัว หัวมันก็ยังไม่ยอมหลุด เพชฌฆาตดาบหนึ่งผู้มีอาวุโสกว่าหันไปพูดกับเพชฌฆาตดาบสอง แล้วก้าวยาวๆไปหยิบศีรษะไอ้เกลี้ยงขึ้นมาพิจารณาดู มึงไปที่ดีๆเสียเถิดไอ้เกลี้ยง อย่าได้อยู่ที่นี่หลอกหลอนคนให้เป็นบาปเป็นกรรมต่อไปเลย ว่าแล้วก็บริกรรมคาถาใช้นิ้วมืออีกข้างปิดเปลือกตาให้มัน ก่อนจะนำศีรษะนั้นไปเสียบไว้กับหลักไม้ไผ่ที่ริมทางเดินไม่ไกลจากบริเวณลานดินนัก ในระหว่างนั้นเพชฌฆาตดาบสองก็ลำเลียงชิ้นส่วนศพที่เหลือโยนไปยังทุ่งหญ้าใกล้ๆกัน ทั้งสองคนใช้เวลาอยู่หลายนาทีจึงแล้วเสร็จ พากันเดินกลับไปทำพิธีรดน้ำมนต์ไล่เสนียดจันไรซ้ำอีกครั้งที่หลังประตูป่า โดยไม่มีการหันกลับไปมองลานประหารและศีรษะนักโทษอีก เพื่อเป็นเคล็ดไม่ให้วิญญาณไอ้เกลี้ยงตามไปรบกวน กระทั่งทุกคนจากไปจนหมดสิ้นแล้ว ลานดินจึงกลับสู่ความเงียบสงัดและวังเวงดังเดิมแม้จะเป็นเวลาบ่ายแก่ๆแต่ความเงียบก็คงอยู่เพียงไม่นาน เพราะกลิ่นคาวเลือดที่โชยไปไกล ได้เรียกบรรดาแร้งกาซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นให้ทยอยกันบินมาจิกกินศพเป็นอาหารเช่นทุกครั้ง อีกาตัวหนึ่งที่มาถึงก่อนใช้จะงอยปากคาบลำไส้ของไอ้เกลี้ยงขึ้นมาสะบัด อีกตัวก็พุ่งเข้าไปจิกแย่งเกิดเป็นศึกย่อยๆในการแย่งชิงอาหาร หากความเหนียวหยุ่นของชิ้นอวัยวะก็ทำให้พวกมันต้องออกแรงไม่น้อย กว่าจะสามารถฉีกลำไส้ขดนั้นให้เป็นชิ้นพอจะกลืนลงคอได้ในแต่ละครั้ง ยังไม่ทันที่อีกาทั้งสองตัวจะอิ่มท้องก็ต้องตกใจกับเสียงกระพือปีกพึบพับของแร้งตัวใหญ่ที่เพิ่งมาถึง หนึ่งในนั้นจึงบินหนีไปตั้งหลักขณะที่อีกาอีกตัวแค่กระโดดถอยออกไปคุมเชิงอยู่ห่างๆยิ่งเวลาผ่านไปจำนวนของแร้งที่บินมาสมทบก็ค่อยๆมากขึ้น จากหนึ่งเป็นสองเป็นสามสี่และห้าตัว เมื่อเห็นชัดว่ากล่องเครื่องในถูกยึดครองโดยฝูงแร้งซึ่งมีขนาดตัวใหญ่กว่า อีกาตัวนั้นจึงหันไปจิกเนื้อจากแขนข้างหนึ่งของศพแทน ส่วนอีกาตัวแรกที่ผละหนีไป แม้จะขวัญอ่อนกว่าตัวอื่นๆได้แต่บินวนเวียนอยู่รอบๆหากมันก็จะไม่ยอมเสียโอกาสการกินเลี้ยงครั้งใหญ่นี้แน่นอน ด้วยสายตาที่มองเห็นชัดเจนในระยะไกล สังเกตได้ว่าศีรษะของไอ้เกลี้ยงซึ่งเสียบคาหลักไม้ไผ่อยู่ใกล้ๆยังไม่มีตัวไหนจับจอง ยิ่งรู้ว่าดวงตาของศพนักโทษคืออาหารส่วนที่โอชะที่สุดด้วยแล้ว ก่อนที่เพื่อนอีกาตัวอื่นจะมาถึง มันจึงไม่รอช้ารีบโผลงไปเกาะเรือนผมบนศีรษะอย่างทุลักทุเล แต่มันยังไม่ทันทรงตัวได้มั่นคง ทันใดนั้นดวงตาทั้งสองข้างที่ปิดสนิทอยู่บนศีรษะของไอ้เกลี้ยงก็ลืมโพลงขึ้นราวกับมีชีวิต ทำให้อีกาต้องตกใจจนต้องกระพือปีกบินหนีไปอีกครั้ง ไม่มีใครบอกได้ว่าการที่จู่ๆศีรษะซึ่งไร้ชีวิตสามารถลืมตาได้เอง จะเกิดจากกล้ามเนื้อหดหลังจากเสียชีวิต หรือเป็นเพราะวิญญาณของไอ้เกลี้ยงยังมีเรื่องติดค้างอยู่บนโลกใบนี้ รู้แต่เพียงว่าใบหน้าของมันในขณะนี้เป็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น และบางครั้งก็ไม่มีสิ่งใดจะมาลบล้างแรงพยาบาทของมนุษย์ได้แม้แต่ความตาย ติดตาม โหงพยาบาทในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีจาก Alone Wolf Comet สวัสดีครับ